ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครับมิน เราชาวโคราชนะครับผู้ภาษายินดีที่ได้รู้จักครับวันนี้รายการ ของเราครับก็มารู้จักคนดัง
นั่งเคลียร์ <laughs>
ดังเคียง <laughs> ดังไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันไหนครับ
เราอยู่ที่แพ ผาเรืองวังวิวเมืองเฟืองค่ะ
ผาเรืองวังเวียงเมืองเฟียงบางเฟืองวันนี้
ประเทศสปป.ลาว
วันที่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
28 พฤศจิกายน ใช่เนาะ <laughs> 2567
2 2 5 2 5 ครับข้างหลังเราคืออะไร
เที่ยวลืมวันลืมเดือนลืมคืน
นี่ข้างห ลังเราคืออะไร เขาอะไรเขาอะไรผาอะไร
มัน
ผาเรือง
ผาท่อหน่อคำหรือเปล่าผาเรือง
ผาเรืองอันนี้แม่น้ำอะไรครับ
ผาเรือง แม่น้ำลิก
ครับมาทดสอบสมองครับว่า <laughs> คนดังเรายังจำอะไรได้
<laughs>
เกษียณยัง
บ้างครับ
คุณยาย
คุณยาย
<chuckles>
ลองเล่าประวัติส่วนตัวครับเป็นคนแค่ไหนลูกเต่าเราใครเรียนการศึกษายังไงนะครับ
อ๋อ เป็นคนจอหอนครราชสีมาโคราชค่ะ
เจ้าหอเป็นอะไรเจ้าหอเป็นบ้านตำบลจังหวัดตำบลเนี่ย
เป็นครู จอหอเป็นตำบล จอหออำเภอเมืองนครราชสีมาโคราช
เป็นบ้านดาบ้านเจ้าหอดา
ค่ะ
เป็นลูกเต้าเราใครครับ
โอ้
เพราะชื่ออะไรครับ
พ่อสมพงษ์แม่ทองเป็นลูกกำพร้าแล้วค่ะเป็นลูกกำพร้าแล้วอายุก็มากแล้วเนาะ64ค่ะ
แม่ทอ อ๋อ 64ก็อายุแบบ เขาวัยรุ่นเนาะย่างเขาวัยรุ่น
เข้า <laughs> วัยชราตอนต้น
เหลือน้อย
<laughs>
เอาไปเรียนหนังสือกันไหนครับตอนหน่อยๆ
โอ้เรียนอยู่โรงเรียนสวนหม่อนนะคะ อำเภอเมืองนครราชสีมาแถวปะปา
เดี๋ยวเอาก่อนพูดอันนี้อะไรครับอะไรเนี่ย
อืม
กา
อันนี้กาแฟดำ
อันนี้น้ำร้อนธรรมดาครับ
ค่ะ
เรามากินกับอะไรเนี่ย
กาแฟดำเพื่อสุขภาพนะคะไม่มีน้ำตาล
กินกระถั่วกับ เนี่ย เราอยากกินกาแฟดำมากินกาแฟอย่างอื่น ทำไมอยากกินกาแฟดำ
สุขภาพไม่มีน้ำตาลไง
อ๋อครับอ้าวเล่าต่อครับ
อือฮึ อ่าฮะ
ผมก็เบรกไปเรื่อยๆครับ
อือฮึ
<laughs> เอาเราเรียนหนังสือกันไหนจบป.5 ป.6 ป.7 กันไหนครับ
ประถมโรงเรียนสวนหม่อน
จบไปเลย
มัธยม โรงเรียนสุรนารีวิทยาแล้วก็
อืม
ปริญญาตรี วิไลครูนครราชสีมาป.โทการสอนสังคมศึกษาม.รามคำแหง สาขานครราชสีมา
ตอนนี้ ทำงานอยู่กันไหนครับก่อนจะเกษียณ
ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะก่อนเกษียณนี่เกษียณจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ค่ะแต่ว่าบรรจุครั้งแรกนี่โรงเรียนเมืองคงอำเภอคงนครราชสีมา
ก็ สอน
สอนวิชาสังคมศึกษา
ถนัดอะไรมันมีหลายสักแขนง
อ๋อ
พุทธศาสตร์เศรษฐศาสตร์มีอะไรเงี้ยมีภูมิศาสตร์กฎหมายประวัติศาสตร์
ถนัดประวัติศาสตร์ ค่ะประวัติศาสตร์สากล
เนี่ย
ค่ะ
ทำไมเป็นศาสตร์แต่ว่าสมัยยุโรปเนี่ยเจงกิสข่านอะไรเงี้ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะสงครามครูเสดอะไรพวกนั้นแหละค่ะกรุงโรมอะไรพวกนั้นแหละ
โอ้ของแท้เลย พูดอย่างกระตาเห็นเนี่ย
มาเรียอังโตเนต
แต่ก็ไปเป็น <laughs> ทหาร ไปเป็นทหารหญิงก่อน
<laughs> เพราะฉะนั้นเวลาดูหนังเรื่องอะไร Gladiator เนี่ย
ชอบมาก
เข้าใจดีมากแล้วก็ถึงชอบหนังฝรั่งที่เป็นประวัติศาสตร์
เนี่ย
แนะนำว่า คือสมัยยายเนี่ยเนาะยังไม่มีหนังพวกเนี้ย
ครับ ครับ
พอสมัยเนี้ย แค่3 ชั่วโมงนี่เราเข้าใจทะลุปรุโปร่งเลยอย่างประวัติศาสตร์อเมริกาเราเรียนเป็นคอร์ส แต่ว่าเราดูหนังเรื่องเดียวเนี่ย3
เหรอ
ชั่วโมงเนี่ยจบเลยประวัติศาสตร์อเมริกา
จับประเด็นได้
เข้าใจ เข้าใจแจ่มแจ้งเลย
แสดงว่าเอา สิ่งรอบข้างมาประกอบการเรียนรู้ของเรา
อะฮะ ค่ะ
ความจำมันจะจำได้ง่ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นผมจะโยงต่อสอนเด็กน้อยแสดงว่าจะต้องมีสื่อเพลวเพลา เด็กน้อยจะต้องเข้าใจต้องมีสื่ออลังการงานสร้างใช่ไหมผมเอารายละเอียดจากหนัง
<laughs> ค่ะ เราจะไปเราจะไปโหลดคลิปตัวอย่างหนังไงตัวอย่างหนั่งหนังฝรั่งหนังประวัติศาสตร์เราสอนประวัติศาสตร์ยุโรปประวัติศาสตร์สากลเนาะ
นี เนี่ย
ประวัติศาสตร์จีนประวัติศาสตร์อินเดียน่ะมันพวกนี้จีนก็จะเป็นกำลังภายในอินเดียก็จะร้องเพลงวิ่งไปวิ่งไปโอ้โฮเด็กก็จะตื่นเต้น
เนี่ย เนี่ย ฮั
สอนได้ใช่แล้วถูกต้อง <chuckles>
ลเลวังกะ ฮาลาวังเก ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
ของแท้ แต่ก็เป็นมีกลยุทธ์ในการสอนเด็กน้อยเด็กน้อย
แล้ววิชานี้สอนง่ายมากถึงชอบสอน
เนี่ย
เราก็สนุกไปด้วยเด็กน้อยก็สนุกไปด้วย
ชอบเพลิน
เดียว
พอเปิดคลิปดูเราก็เล่าสรุปไม่ใช่
เหมือนหนัง
ใช่
เปิดแล้วเราก็ต้องสรุปประเด็นใช่ไหมประเด็นสำคัญสงครามครูเสดเกิดจากการสงครามระหว่าง
ถูกต้องถูกต้อง อืมใช่
ศาสนาหนึ่งกับศาสนานี่ยุค
ฟังเราสัมภาษณ์
ถูก
สมัยนี่พศนี่
ใช่
ไม่ใช่ดูจะปั๊บเด็กน้อยรับไม่ใช่
หลับ
แล้วก็อาจจะเบรกปั๊บอ้าวตอนนี้ช่วงสงครามกันนี่อยู่ตรงกับประเทศไทยสมัยนี้ไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหม
อา ทีนี้ประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องเล่าเนาะถ้าเราเล่าๆไปเนี่ยมันก็จะเหมือนนิทานอ้าวมันจริงไหมมันใช่ไหม
เออ
แต่ถ้าเรามีหนังมีสื่อทีนี้เด็กน้อยน่ะเขาอยากดูว่ามันใช่ไหมเขาก็จะไปศึกษาต่อ
พูด
นี่คือการเรียนยุคใหม่
อืม
อา
อืม
เราแค่จุดประกายให้เขาอยากรู้แล้วเขาก็ไปดูต่อเพราะว่า
อืม
มันสนุก
เดี๋ยวนี้ความรู้มันอยู่แค่ปลายนิ้ว
นะ ไหนตรงไหนอยู่ไหน
อืม
ไปกดอะไร
<laughs> Enter ปึ้ง Enter ปึ้ง <laughs>
ถามมาครู
ถามเมื่อกี้อาชีพสอนชอบการสอนมากใช่ไหม
ชอบค่ะ
ลูกศิษย์หลักหรือไม่บอกอาจารย์หยุดเถอะหนูขอนอนก่อนมีไหม
เออมีแต่บอกว่าอาจารย์ไปทาปากจักนิดไป <laughs>
<laughs> เป็นอายเหรอ ปากซีดนะพูดมา ลิปสติกหาย
พี่ขอนแกเป็นตอนเรียนน่ะ
ตลก
เออ
แกไป present ให้หน้าห้องอ่ะ
อ้าวแล้วถามว่าเราต้องไปทาปากไหมออกไปทาปากจริ
มี
เนี่ย
งๆ
นิทาน
เออ
อืม
กล้องมี
ขอท่าขอท่า
แสดงว่าโอ้โฮ
ไม่แกเตรียม
เราต้องใช้หน้าตาสอนนะนี่ <laughs> ขำเดินไปก็ขำทาปากเสร็จแล้วเดินมาก็ขำเราก็เลย
พร้อมดี
alert เบิกบาน
เนี่ย
ไม่ซีเรียสเขาก็จะ
เออเขาท่าเขาท่า
อะไรเขาเรียกอะไรมิกาล่าเปิดใช่ไหม
อืม
อัดวิดีโออยู่
<laughs>
ครับ
นี่ค่ะ
อ่ะได้เรื่องการสอนก็คงจะผ่านประสบการณ์สอนเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแบบผมมองดูวิเคราะห์เป็นคนสนุกสนานนำสื่อไกลตัวไก่ตัวมาประกอบการสอนให้น้อยเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ผมตบมือครับ คนดังนั่งเคลียร์วันนี
เออขอบ้คุณมากค่ะ
เยี่ยมเลยครับมีกลยุทธ์การสอนดีมากนะครับ
<chuckles>
อ่ะถามจุดต่อไปเมื่อกี้เรื่องการงานเรื่องการครองตน
อ๋อ
ตนเอง
ค่ะ
เป็นการตนเองนะดูแลสุขภาพยังไงมีการใฝ่เรียนรู้ยังไง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
บั้นปลายของชีวิตจะนั่ง
สมาธิ
ไปอยู่ในวัดในวาไหมหรือจะต้องไปทำบุญทำทานหรือจะไปเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกเพราะวันนี้ก็มารอบโลกโลกหนึ่งแล้วโลกของประเทศเวียดประเทศลาวอ่ะ
<chuckles> อา ค่ะ ค่ะค่ะ
การคงตนครับของตน
เราก็มีชีวิตปกติธรรมดาเนาะก็เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นก็เรียน ก็เรียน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 มาเรื่อยก็
ครับ
จบปกสสูงก็สอบบรรจุได้สอบบรรจุได้2
ครับ
ปีก็กลับไปเรียนปริญญาตรี
ครับ
ปริญญาตรีเขาเรียกอะไร ครูปึก
พม
<laughs> กสบป
กสบ
กสป
อบรมครูปึก <laughs> ก็ได้เลื่อน
อ๋อกสปชกสปปค่อย
หนูใส่เสื้อตัวนี้ไม่ขึ้น
ขั้นมา
ๆครับ
ใส่
แล้วทีนี้
นี่เราต้องหาทำใหม่เด้อ
อ้วนมาก
ทำใหม่ก่อนนะ
อ้วนมากเราไม่ระวังรักษาสุขภาพเราไม่มีความรู้ไงอ้วน 78 กิโลค่ะ
ไม่อ้วนกำลังสวยกำลังพอดี
แต่ก่อน 80
ไม่สมัยก่อนอ้วนมาก
80
อืม
ค่ะค่ะ
โอ้โห
อ้วนมาก
<chuckles> น่ารัก
เด็กๆเขาจะเรียกโดเรมอน
<chuckles>
ครูโดเรมอน
ตึงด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 ึงอะไรเงี้ยเนี่ย
ค่ะแบบนั้นประมาณนั้นเลยโดเรมอน
<laughs> ของแท้เลย
ถ้าเก่งแล้ว
แต่เขาก็บอกว่า
60 กว่า
น่ารักแต่พออยู่ไปอยู่มาเนี่ย
อืม
โรคความดันโรคคอเลสเตอรอล
สุข เนี่ย
หมอบอกว่า
มัน คิดถึงไง
ถ้า
มันคิดถึง
ป้าไม่ลดน้ำหนักป้าจะได้กินยาอีกเท่านี้
อืม
แล้วก็ไปหาหมอทีไรหมอประจำตัวน่ะเนาะ3 เดือนไป3 เดือนไป หลานไปส่งก็สงสารเขา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงให้เขาไปนั่งเฝ้าเราน่ะโอ้อันนี้ไม่โอเค
อืม
แล้วทีนี้จุดเปลี่ยนก็คือไปปุ๊บนั่งต่อหน้าหมอปั๊บ หมอจะถามว่าฉี่ปกติไหม
อืม
ครั้งสองครั้งเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรพอถามบ่อยๆเข้าเอ้าทำไมหมอถามว่าฉี่ปกติไหมก็เลยไปหาความรู้ว่าถ้าเรากินยาความดันสูงประจำ
อืม
เราจะเป็นโรคไต
ฮะ
จากโรคไตมาก็จะเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเบาหวานตามมา
ของแท้
อืม
ของแท้เลยนะ
หมอถึงบอกว่าถ้าป้าไม่ลดน้ำหนักป้าจะได้กินยาอีกเท่านี้
อืม
ก็เลยมาหาวิธีการลดน้ำหนัก แบบเป็นคนใจใหญ่เนาะ คีโตเลยสัปดาห์แรกลด5 กิโลผื่นขึ้นค่ะผื่นคีโต
คีคี คีโตคืออะไร
ลดอาหาร
เป็นการลดน้ำหนักอย่างหนึ่ง
ทำยังไงครับ
ไม่กินผักไม่กินอะไรมีแต่โปรตีนก็จะกินเนื้อหมูต้มกับไข่ต้มสองอย่าง
อืม เนื้อหมูหรือมันหมู
เนื้อหมูมันไม่เอาเลยค่ะ
เนี่ย
แล้วก็น้ำมันอะไรก็ไม่ได้จะต้องต้มเท่านั้น แล้วก็เป็นพวกสันคอหมูอะไร
โอ้เป็นอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณครับเป็นผมก็จะเรียนรู้ไป
ค่ะทีนี้
จะฟัง
สัปดาห์แรกมันลงเลย5 กิโลจาก
อาทิตย์หนึ่งนะลง5 โล่
ใช
โอ้ my god โอ้ของแท้เลยกันของแท้เนี่ย
เออ
คอ
เออ
มันแบบใจหวิวใจจะขาดเนี่ยโอ้ย
No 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 no
ต้องกิ้วไม่นี่
ไม่ไม่เลยค่ะแต่ว่ามันจะผื่นขึ้น
โอ้เปลี่ยนชุดแล้วเด้อ รู้สึกตัวนั้น
ผื่นคีโต
ไม่ work สีไม่ขึ้น
นี่
ผื่นคีโตก็เลยหยุ
แบบแล้วเราจะดำอ่ะ
ดอาทิตย์หนึ่งมาหาวิธีใหม่ก็เลยเป็นวิธี IF ก็คือกินเป็นช่วงๆไม่กินจุกจิก
อ๋อ
ตอนแรกเราก็กิน8 โมง 7 โมงเนาะ 7 โมงเราไปทำงาน
อืม
แล้วก็เที่ยงเพราะเราทำงานอยู่
ครับ ครับ ครับ
เราสอนอยู่ แล้วก็
ครูขาวางใหม่คืนนั้น
ตอนเย็นไม่เกิน 6 โมงเย็น
ครับ
แล้วก็จำกัดอาหาร ไม่กินของทอดเด็ดขาด
อืม
น้ำตาลลด ถึงเปลี่ยนจากกาแฟ ใส่นมใส่น้ำตาลมาเป็นกาแฟดำ
อื่นๆ อืม
น้ำตาลเราลดน้ำตาลเลย
ตอนนี้มีโรคอะไรลงเหลือหลายไหม
ใช่
เหลือนิดหน่อย
อ๋อ ลดจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย IF นี่ตั้งแต่อายุ 58 ตั้งแต่อายุ 58 พอ 60 ปี เหลือน้ำหนัก 55 กิโล จาก 78
อืม โรคตอนนี้โรครุมเร้า
โรคต่าง ๆ ตอนนี้ไม่ได้กินยาอะไรเลยค่ะ
เหลือ
หมดทุกอย่าง
ถามจริง
ค่ะ
ถามจริง
ค่ะ
คนดังนั่งเคลียร์ตบมือ
<laughs> เพราะฉะนั้น เชิญชวน IF นะคะ คนผอมก็ทำได้IF ก็คือรักษาสุขภาพ ความสวยจะตามมาทีหลัง
อืม
เป็นของแถม <laughs>
โอ้โหประโยคนี้สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย อ่ะ
ใช่
โอ้ชอบมากเลยได้มีความรู้นะครับเนี่ย ปฏิบัติด้วยตัวเองชอบมากครับเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังอ่ะต่อไปคลองตนคลองงานคลองคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คลองคนก็คือเจ้านายเพื่อนฝูงมิตรหลักลูกหลานเหลนหลนรอบข้างเพื่อนฝูงแบบเนี้ย มีหลักการ ปฏิบัติ หรือการร่วมไม้ร่วมมือยังไงไปวัดไปวาหรือในชุมชนในสังคมยังไงดึงอ่ะการ
อ๋อ อ๋อ โดยนิสัยไม่ชอบการนินทา
ครองคน ครับ
ใครนินทามานั่งนินทาด้วยกันนี่ไม่เอาเลย เพราะเราถือว่าคนทุกคนมี ด้านดี ด้านเลว ด้านบวก ด้านลบเนาะ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องลบของคนอื่นมาพูดเนี่ยไม่โอเค
อืม
ไม่โอเค เพราะเราก็มีเหมือนกัน หมายความว่าเรายังไม่ดีพอเราจะไปพูดนินทาว่าคนอื่น
อืมครับ
ทำไม เพราะนั้น 1 ไม่ชอบการนินทา เพราะนั้นก็เลย พอเราไม่นินทาใครเขาก็ชอบที่จะมาเล่านู่นมาเล่านี่อะไรคุยอะไรให้เราฟัง
อืม
เพราะมันจบที่เรา
เราก็มาเก็บความลับคนอื่นคนอื่นก็มาขอความลับ
จริง ๆไม่ได้เก็บ จริง ๆ ไม่ได้เก็บ คือเรา ฟังเฉยๆ แล้วก็คือเฉยๆไง
ครับ ครับ
รู้ก็รู้เฉยๆ
ครับ
เราไม่ได้ไปคิดต่อ ไม่ได้ไปเสริมอะไร เพราะนั้นเราไม่เอาอะไรมาสุมกับเรา
อืม อืม
แต่ว่าให้เขาคุยกับเรา ทีนี้ถ้าอะไรแนะนำได้เราก็จะแนะนำอย่างเช่น เวลาครูประชุมกัน เถียงกันหน้าดำหน้าแดงนี่เนาะเราก็จะบอกว่า
ครับ
ไอ้ที่เถียงๆกันเนี่ย เราเถียงเพื่อนนักเรียนนะ
อืม
ไม่ใช่เพื่อตัวเรา
อย่าเอาเรื่องตัวเองไปพูด
เขาก็จะคิดได้ ก็จะเงียบ
อ๋อ
ก็จะคุยกันแบบปกติ
อืม อืมพอเห็นหน้าเราก็เดินหนี <laughs> เอาเจ้าเลยนะครับ
<laughs> เออ เขาจะไม่ทะเลาะกันแรงๆค่ะเพราะว่า
ครับวันนี้ก็มารู้จัก
เราก็ถือว่าเราเต็มที่
ยาย ลืมถาม
อือฮึ
<laughs> มาถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไร
อ๋อ ชื่อจริงชื่อสิงขอน
ชื่อจริงชื่อสิงขอน
พ่อแม่เรียกสิงขอน
เขียนยังไงสิงขอนชื่อจริงๆชื่อเล่นหรือชื่อจริง
อ๋อเขาบอกว่า ก็ถามพ่อถามแม่เหมือนกันว่าทำไมชื่อสิงขอน สิง สอเสือ สระอี งองู ขอไข่ ออ่าง นอหนู สิง สิงภาษาไทยแปลว่าเข้าไปอยู่ ขอนแปลว่าขอนไม้
อืม
ขอนแปลว่าขอนไม้ ก็เป็นสิงขอน ก็คือที่อยู่ในขอนไม้ พอนักเรียนถามว่า คุณครูชื่อแปลว่าอะไร ก็เลยบอกว่าชื่อแปลว่านางฟ้า
อ้าว เอาพูดเล่นพูดอะไรเด็กน้อยอะแล้วนามสกุลอะไรครับนามสกุล
ฉะหนำกลางฉะหนำภาษาขอมแปลว่าปี
ชอจิงเขียนยังไง เขมร ชอชิง
ชอชิงนอหนูสระอำอักษรสูงนำอักษรต่ำก็เลยเป็นฉะหนำโอ้เป็นคนเก่งภาษาไทยแต่ชอบสังคม
อ๋อออกเสียงนำ อ๋อ จ้ะ
เป็นคนเก่งภาษาไทย
ครับ ครับเก่งมากครับ
อ่าฮะ
พูดจาชัดสารครับชอบแล้วก็ ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อพ่อแม่เรียกสิงขอน
ชื่อจริงชื่อเล่นก็สิงขอน
ค่ะ
ผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมีคนชื่อสิงขอน
<laughs> เวลาแทนตัวเองก็ผู้ใหญ่ก็ใครก็จะบอกสิงขอน
อืม
แต่ว่าถ้าก็เด็กๆลูกๆหลานๆก็จะป้าขอน
อืม
นักเรียนเรียก ป้าขอน
อืมประกรณ์
แทนตัวเองว่าป้าขอนนักเรียนก็เรียกเราว่าป้าขอน
เป็นแบบความสัมพันธ์กับเด็กน้อยให้แบบน่ารักเนาะมันลูกมันหลานมันเลนมันโล้นเนาะครับวันนี้ก็อ่ะประกรณ์ฝากข้อคิดดีๆสักอย่างสองอย่างให้พี่น้องเองเพื่อ
<laughs> ข้อคิดในการดำรงชีวิตนะคะก็คือ
ครับ
อันอย่างแรกนะคะเราต้องมองโลกในแง่บวกอะไรก็มีทั้งดีทั้งเสีย
อืม
ในความเสียนั้นมันก็จะมีเรื่องดีอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเรื่องอะไรที่เราไม่ชอบใจ
อืม
อะไรที่มันไม่ได้ตามใจเราต้องการเราต้องคิดอีกมุมหนึ่งว่าโอ้ดีเนาะเป็นแบบนี้ไม่งั้นเราก็จะ
อืม
เหมือนไปเที่ยวเคยไปเที่ยวกรุงเทพค่ะลงรถผิด อ้าวกูจะไปทางไหนอะไรยังไงวะหันไปเห็น ที่เขาเขียนว่าอะไร กรุงเทพแบงคอกที่เป็นตัวเขียวๆอะเนาะที่วัยรุ่นเขาถ่ายนะอ้ายอย่างดีใจเลยอย่างดีใจที่เราลงรถผิดแล้วเราได้มาถ่ายอะไรที่เขาถ่ายระดับโลกอย่างนั้น
ดีใจลงรถพิษ
ก็ยังบอกเดือนเพ็ญว่าใช่ไหมในดีมีเสียในเสียมีดีเพราะนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายแค่นี้ค่ะชีวิตเราก็จะมีความสุข
บอลจะเป็นคนใจร้อน <laughs> เขาสอนดีไปกับเขาเนี่ย
ครับ ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
คือมองโลกในแง่ดีคำเดียว
ใช่
ใช่ใช่
สั้นๆลงรถพิษก็บอกจะได้ประสบการณ์ใหม่
ใช่
โอ้ของแท้ครับนี่ของแท้
ไปใช่
แล้วก็เนาะเราได้เดินทั้งวันเลยวันนั้นน่ะอย่างดีเลยมีความสุขมาก
ไอไอ ไอที่แพนนะไม่ได้ไปไปที่ไอ้ลง
เออไอ้ที่แพ้น่ะไม่ได้ไปพอลงผิดโอ้ยยังดีใจพากันดีใจ
โอ้ พูดไอเดียอะไรครับเนี่ย
คิดบวกคิดบวก
ครับ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนจะลาครับเดี๋ยวเรามาดูเอ๊ะนี่พี่น้องเองครับมาลองแผนนี้เอาบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับฮู้ฮู
โอเค เอันนี้เบื้องหลังความสุขค่ะ
้ เบื้องหลังความ
เบื้องหลังความสุขความสำเร็จ
เบื้องหลังความสำเร็จในชีวิตเองส่วนหนึ่ง
ใช่ ใช่
เขาเรียกของคน
ใช่
โอเคครับวันนี้ก็ มองอยู่ในกล้องไหม <laughs> อยู่ในกล้องไหม
มอง
โอเคครับอยู่ในกล้องวันนี้ก็ขอบคุณยายสิงขอน
ยายขอน
นามสกุลอะไรนะ
ฉะหนำกลาง
ฉนำโอเคครับก็ขอบคุณที่มาให้ความรู้ในคลิปจะมีความรู้หลากหลายไปตามได้ครับมีการดูแลโดยเฉพาะและการรักษาสุขภาพการสื่อความรู้
ค่ะ ค่ะ
สื่อการสอนให้น้อยๆทำไงเรียนรู้เข้าใจ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอให้ยายอายุยืนหมื่นหมื่นปีครับสาธุครับ
โอ้สาธุสาธุค่ะขอบคุณค่
อายุยายยืน
ครับ
ะ